ใช่ไหม
ทำไมนะ
เอาเรื่อง speed ไปถึงงาน
ทำไม
อ่ะรางวัล Rising Star Business of Supplement
ทำไมอ่ะ สเปนค่ะ
อ่ะ
เอาไปนะ
5 4 3 2
อ่ะค่ะอ่ะมารับรางวัลค่ะวันนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นธุรกิจน้องใหม่เลย ขอบคุณที่แบบ เห็นถึงแบบว่าความมี potential ของแบรนด์เรา แล้วก็ขอบคุณที่แบบตระหนักถึงความที่เราพยายามจะผลักดันให้แบบทุกคนกลับมารักตัวเองดูแลตัวเอง อย่างที่เคยพูดไปในสัมภาษณ์หลายครั้งว่าแบบว่าแบบร่างกายจิตใจแบบเป็น asset ที่มีค่าที่สุดสำหรับเราที่เราต้องดูแลอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลค่ะ เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป
เพิ่งเปิดตัวก็ได้รางวัลเลย
ใช่ค่ะ คือมันชื่นใจตรงที่แบบพอเพิ่งเปิดตัวเลยก็ได้เพิ่งเปิดตัวแล้วก็ได้รางวัลเลยขอบคุณลูกค้าทุกคนที่แบบว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ สัญญาว่าจะแบบนำเสนอสิ่งดีๆ ต่อไปพยายามจะหานวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เพื่อมานำเสนอค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นนักธุรกิจได้เต็มตัวไหม
เต็มจะพูดว่าไงขาข้างหนึ่งละกันเพราะอีกข้างหนึ่งก็ยังรักงานในวงการบันเทิงอยู่
ทำให้แบบสนใจมากขึ้นไหมคะการทำธุรกิจ
สนใจค่ะก็มองพยายามมองหาธุรกิจแบบอื่นด้วย นอกเหนือจากตัว supplement อันนี้ที่มารับรางวัล
ยังคงเป็นแบบ beauty หรือว่าเกี่ยวกับ healthy อย่างนี้ไหม
ก็ต้องเป็นอะไรที่มันลิงก์กับเราที่เป็นตัวตนเรา ก็น่าจะเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยแล้วกัน
ฝากละกันค่ะสำหรับ บีนูท่านะคะ วันนี้ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มารับรางวัลนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยลองบีนูท่าหรือว่าใครที่แบบ ยังไม่มีโอกาสได้ดูแลตัวเองมากนักลองรับบีนูท่านะคะ ไปแบบกินเป็นแบบวิตามิน supplement ดูแลตัวเองดูค่ะ
ได้ถามเรื่องที่แบบว่างาน
ค่ะ
หลายคนซึ้งกับ
เราได้เรา
moment ที่เรา
ได้เป็นผู้เปิดนะก่อนไปเราได้เป็นผู้ประสบภัยกับเขาบ้างไหม
ผู้ประสบภัยเหรอคะ
เออเพราะหลายคนรู้สึกว่ากระเป๋าไม่มารถ
ใช่ใช่พี่โอ้โหพี่หนิงนี่คือสุดๆเหมือนเพื่อนพื้นดวงมันไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าเหมือนไปผจญภัยเพราะหนทางก็คือแบบ ต่อเครื่องบินต่อรถต่อรถไฟกลับมาต่อรถอีกเพื่อที่จะไปให้ถึงสถานที่จัดงานเรียกว่าไปผจญภัยละกัน
แต่ว่าไปถึงก็สวยงาม
สวยงามค่ะสวยงามคือจริงๆทุกคนเนี่ยเหนื่อยอะไรไม่ได้สำคัญเท่าที่อยากจะไป support พี่วุ้นเป็นหนึ่งในวันสำคัญของพี่วุ้นค่ะ
เจ้าสาวก็บอกเรามาแต่แรกไหมคะว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะต้องผจญภัยนิดนึง
แจ้งคร่าวๆไหม
ไม่คือโยอ่ะรู้สถานที่แต่โยก็ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้แต่ว่าก็เตรียมใจไว้นิดนึงแล้วเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะมันอยู่แบบว่า ข้างนอกออกไป
เพราะว่าคุณเจ้าสาวบอกไปถึงปุ๊บก็ต้องรีบแต่งหน้าเพื่อที่จะต้องถ่ายภาพให้เร็วที่สุด
โอ้โหรูปงานแต่งพี่วุ้นมั่นใจว่าพี่วุ้นมีลงถึงปลายปี หรือว่าข้ามไปถึงปีหน้าพี่วุ้นคือถ่ายรูปรัวมากถ่ายรูปแบบ2 วันติดๆมีวันแรกที่แบบพวกทุกคนเพื่อนๆรวมตัวอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจค่ะพี่วุ้นน่าจะลงรูปถึงปีหน้า
เราล่ะคะเราไปแบบเก็บมุมต่างๆเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะเท่าที่เห็นก็เท่านั้นเลยคือเตรียมไป support คือลูกเราเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญของเขาก็อยากจะให้ moment กับเขาได้เต็มที่สุดเราเป็นฝ่าย support
แสดงว่าสต็อกเราหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีแล้วแต่พี่วุ้นยังย้อนได้นะคะลองถ่ายดูพี่วุ้นยังย้อนได้อีก
เป็นไงบ้าง moment ตอนนั้นเป็นไงบ้างเพราะว่าหลายคนร้องไห้ตอนที่เขาพูด
ตอนไหนคะตอนไหน
เราพูดอวยพร
โอ้โหคือ โยนลองตั้งแต่ยังไม่ได้เอ่ยปากพูดคำแรกพอเห็นหน้าพี่วุ้นพี่นิกแบบยืนระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย
มันก็มาแล้ว
มองตากันแค่นั้นก็มาแล้ว
รับบทนักร้องเลยวันนั้น
ดักรอใช่ค่ะ
ร้องนำ
นำด้วย
คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะร้องพยายามจะพูดให้มันรู้เรื่องเพราะมันเป็นข้อความ message จากเราที่อยากส่งถึงเขาในวันสำคัญของเขาอยากจะพูดให้รู้เรื่องแต่วันนั้นก็พยายามแล้วกั้นสุดๆแล้วก็ประมาณนั้นรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
มันมี มันมีบางข้อที่เราบอกว่าพี่นี้คือผู้ชายที่ดีแล้วก็แบบพี่วุ้นคือเจอโชคดีมากๆที่ได้เจอพี่นิกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาก็น่าจะได้เห็นความการดูแลของเขาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะคือเห็นเขามาตั้งแต่แรกๆก็อย่างที่โยพูดอ่ะโยรู้สึกว่า สองคนดีใจที่เขาสองคนหากันเจออย่างที่พูดเลยว่า รู้สึกว่าเขาสองคนทำให้รู้สึกว่ากฎของแรงดึงดูดมันถูกต้องคือรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันถูกต้องไปหมดทุกอย่างอ่ะเราก็เห็นความรักของเขามันสวยงามเราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบ เติมเต็มเขาเรียกว่าอะไรอิ่มฟูแบบชื่นใจไปกับเขาอะค่ะ
ถ้าถอดออกมาคือคนมันจะมองว่าจริงๆแล้วเวลามันไม่สำคัญเลยนะบางทีคือบางคนอาจรู้สึกว่าเจอการแต่งงานแล้วคนที่ใช่ในทั้งชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันทำให้พิสูจน์ได้ว่าแบบไม่ต้องเป็นครั้งแรก
ก็คุณวุ้นเส้นกับคุณนิงก็ inspire ชีวิตคุณโยเกิร์ตมากค่ะ
เออ
มันเป็นไงบ้างพอเราเห็นอย่างนั้นแล้วแบบ
อะไรนะ
เพราะว่าของพี่วุ้นน่ะหลายคนบอกว่าสักที
อ่าฮะ
เออสักทีสำหรับโยมองภาพนี้มันรู้สึก
อ่าฮะ ก็อย่างที่บอกว่า เอ้ยก็รู้สึกว่าเห็นความรักของเขาทั้งสองคนก็รู้สึก inspire
อ่า
ให้กับเรามากๆ
ทำให้เราคิดได้ว่าความผิดหวังครั้งแรกมันไม่จำเป็นต้องผิดหวัง
ก็ทำ ก็ อะไรนะคะ
เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
ใช่อย่างที่พูดไปใน speech เลยก็คือ อย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่ เราเริ่มสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าเราจะอายุตรงไหนแล้วก็ตามบางคนเห็นใน TikTok ใน Instagram ที่บอกว่า คู่รัก70เพิ่งจะมาเจอกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นว่าก็ขอบคุณความรักที่ดีของสองคนที่ทำให้เราเห็นมุมมองความรักแบบนี้ละกัน
เคยแอบถามถึงความ happy ของเขาบ้างไหมคะ ว่า happy
สุดๆค่ะสุดๆ
ขนาดไหน
happy มากคือก่อนอันนี้เขาอาจจะมีเครียดกับการจัดงานกลัวไม่ perfect อะไรของพี่วุ้นน่ะแต่พองานออกมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ happy happy มาก
แต่ย้อนไปตัวโยเองก็เชื่อ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิคะ ค่ะ
จริงๆมันทำให้มองตัวเรายังไงบ้างโยพอเห็นพี่วุ้นเขาแบบ
เออมันก็ reflect บางมุมถึงเรานะมันก็ก่อนหน้านี้พี่วุ้นก็เคยผิดหวังในความรักมาแล้ว มันก็เหมือนคล้ายๆกับเรา เออก็อย่างที่บอกก็ inspire น้องสาวคนหนึ่งนะคะก็ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็รอให้กฎของแรงดึงดูดมันทำงานเหมือนที่
อ่า
เขาได้ทำงานกับพี่วุ้นพี่นิกละกัน
ตอนนี้กฎมันเริ่มหรือยัง มันเริ่มมีแบบ
แรงดึงดูดมันมาหรือยังคะ
เริ่มทำงานแล้วหรือยังอะคะ กฎของแรงดึงดูดน่าจะรอให้ enjoy กับชีวิตตอนนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง
อ่า อันนี้
แต่ดูวิธีการตอบของเรามันดูเหมือนเริ่มแล้วนะมันเริ่มมีกระแสออกมาแล้วไง
แล้วแต่ว่าอะไรคะ
ตามันดูมีความสุข
เออแล้วตามมันรู้สึกว่า
กระชุ่มกระชวยชุ่มฉ่ำ
มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปเจออะไรดีๆที่ฝรั่งเศส
ไม่มีค่ะ คนที่เจออาจจะเป็นพี่เจนนี่ก็ได้นะคะ
อ้ายโยนเลยโยนเลยโยนเลย
โยนให้เขาไปเลย
เพราะว่า ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเพราะว่าไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสของเมืองไทยเราก็โอเคอยู่แล้ว
รอดูค่ะว่ากฎแรงดูดเขาจะแค่เมืองไทยหรือว่า worldwide
อ่า คนก็รู้ไงว่า พี่โยจะเปลี่ยนสายไปแบบสายฝ่อเลยหรือเปล่า
ไม่กล้าพูดอ่ะกลัวมันไม่ได้
จริงๆแล้ววันนี้โยมองความรักหรือเปิดแค่ไหนกับสิ่งที่แบบว่า
เปิดมากๆค่ะ open มากๆ open ในทุก option มากๆค่ะ
ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อก่อนมันไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตต่อไปของเรา
มีผลไหมมันก็จะทำให้คิดมากขึ้นละกันคิดมากขึ้นเราด้วยอายุแบบจะเลข 4แล้วก็ทำให้คิดมากขึ้นกว่าตอนที่แบบมีความที่จะมีความรักในตอนเด็กๆ
แต่โยรู้สึกไงหลายคนเชียร์เราแบบว่าอยากให้มีสักทีเหมือนพี่วุ้นน่ะมันดีใจไหมมันรู้สึกว่า
พี่วูนเขาก็ต้องหลายปีกว่าจะเจออย่างที่บอกไม่รีบค่ะไม่รีบ
อ่า
ติดเรื่องอะไรบ้างไหมคะแบบนอกจาก เรื่องของความไม่ความดูอะไรต่างๆแล้วอ่ะ
ตอนนี้มันมีอะไรมากำแพงของเราหรือว่า
ไม่ได้มีกำแพงนะคะ แต่อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปในรายการคุยแซ่บคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องรู้ว่า เราไม่เล่นนะ
อ่า
เรา
ถึงกับ
มีภาระนะ อย่างเช่นน้องหมาสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถึงก็เปลี่ยนลายเซ็นกันเลยทีเดียว
นึกออกปะ
มันมีผลเลยเหรอ
เออ อ่ะคือเรื่องลายเซ็นเนี่ย ไม่ได้มีลายเซ็นมาก่อนสำหรับแจกแฟนคลับแต่ว่ายังไม่ถูกใจ เห็นรู้สึกมันยังไม่จึ้งไหนๆก็แบบว่าได้เลิกแล้วก็เลยอุ๊ยลองเปลี่ยนลายเซ็นเลย
เพิ่มเสน่ห์ไหมคะอันนี้
เน้นเรื่องการงานค่ะ
ไม่เชื่อหรอกไม่ต้องอย่างนั้น
โอ้โห คุณโมโหอะไรอ่ะ
พูดสวนเลยไม่เชื่อหรอก
คุณโมโหอะไรอ่ะ
ก็มีอย่างอื่นบ้างล่ะ
เน้นเรื่องงานค่ะ
เออ
อย่างเราไปแซวพี่เจนนี่หลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าพี่เจนนี่เขามีแฟนแล้วหรือเปล่าเพราะเหมือนเราเป็นผู้กุมความลับ
แต่จริงๆแล้วก็คือแซวเรื่อง
มีหรือเปล่าต้องถามพี่เจนนี่แต่ที่แซวเนี่ยเพราะว่าวันนั้นน่ะเขานอนดึกมากปกติเขาจะนอนเร็วแบบ 2-3 ทุ่มเขาง่วงแล้วเขาหาวแล้วเขาจะกลับ
อ๋อเขาเป็นอนามัย
ไปนอนแล้วใช่เขานอนเร็วมากแต่วันนั้นน่ะคือเขา enjoy มากเขาอยู่ขนาดโยกลับแบบตี 1กว่าโยว่าเขายังไม่กลับอ่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าพี่สาวมีอะไรต้องอัปเดตมันมีอะไรที่ทำให้เขาแบบ
มีอะไรดึงดูดเหรอ
นอนดึกหรือเปล่า
อ่า
อย่างงี้
มีการ
ยังไม่ได้อัปเดตมีอะไรต้องอัปเดตกันหรือเปล่า
มีการสืบกันในตอนเช้าไหมคะตอนวันนั้น
เดี๋ยวพี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถาม
อ๋อเหรอ
<laughs>
เอายังอยู่
อ่ะไปเรียกมาเลย เออเออ
<laughs> พี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถามพี่เจนนี่เลยดีกว่าว่าทำไมถึงนอนดึก
คือมันทำให้คนเข้าใจผิดไงว่าคิดว่าพี่โยอาจจะรู้สึกว่ามีรู้แล้วว่าเขามีหรือเปล่าแล้วก็แบบแอบแอบแง้มๆออกม
อ่า
แต่ถ้าพี่เจนนี่มีก่อนก็ยินดีค่ะ
า
ในประโยคนั้นมันแฝงอะไรไปด้วยมั้ย
อะไรนะคะ
ในประโยคที่เราไปเม้นต์น่ะมันแฝงความในอะไรไหม
แฝงความในอะไรไหมไม่ได้แฝงความในอะไรไม่ได้แฝงความในอะไรเลยแต่ถ้าพี่สาวพบเจอก่อนน้องสาวก็ยินดีกับพี่สาวมากๆค่ะ
อ่าอาจจะพี่
คุยกันไหมสองสาวโสดคุยกันไหม
มีในงานก็มีคุยเรื่องแบบรีวิวชีวิตโสดเขาเป็นยังไง
เอ้าจริงเหรอ
เพราะเขาก็โสดมาได้สักพักแล้วเนาะอย่างที่พี่เจนนี่เขาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็รีวิวนิดหน่อยเขาก็รีวิวให้น้องสาวฟังว่ามันเป็นยังไง
แล้วน้องสาวมีอะไรที่แบบว่า เขาเรียกบีบมือพี่ไหมว่าอืม
มีส่งข้อความไปหลังจากที่วันนั้นที่พี่เจนนี่ให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวก็มี message ไปส่งข้อความแบบบีบมือพี่สาว รู้แหละว่าอยู่ตรงนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะไม่อยากพูดแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นที่ต้องพูดออกไป ก็บีบมือพี่สาว
เรื่องสถานะหัวใจเขาเราคิดว่าเรารู้มากกว่าคนอื่นไหมคะ
เจ้าตัวค่ะไปลากคุณเจนนี่ออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยววันไหนเราจะสัมภาษณ์เขาต่อเรามีอะไรอยากฝากถามเขาไหมที่เราสงสัยเดี๋ยวพี่ถามให้
ไม่รู้
ได้คำตอบหรือยัง
เออ
ฝากพี่ๆนักข่าวถามแทนเลยค่ะ
เขาไม่ค่อยตอบนักข่าวอะดิ
<laughs> ลองดูค่ะฝากถามแทนเลยค่ะ
แล้ว
โยโยแต่ว่าเรื่องของการให้กำลังใจอะไรเงี้ยเราก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมีพิมพ์ message หากันเรื่อยๆอาจจะไม่ได้พิมพ์กันหากันทุกวันโทรหากันทุกวันแต่ว่าเรื่อยๆเพราะรู้ว่าต่างคนต่างวุ่นแต่ว่าด้วยความที่สนิทกันประมาณนึงเราก็จะรู้ว่าไม่ต้องพูดคุยทุกวันแต่ว่าความรักความเป็นห่วงที่มีให้กันอ่ะมันมีอยู่นะ
เดียวกันมาคุยกันรู้เรื่องไหมคะคุยเข้าใจกันแบบคลิก
ประมาณนั้นค่ะ
แต่เราเป็นรุ่นพี่เขานะเราเป็นรุ่นพี่
อะไร
เราจบก่อน
เขา
ไม่
เอ้า
ไม่ใช่
แสดงว่าอ่านสัมภาษณ์ละเอียด อโยเป็นไงละครเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ละครใช่ไหมคะตอนนี้มีออนอยู่
มันมีความกังวลยังไหมบอกว่าด้วยว่าพี่นุชชี่เขาเป็นคนที่แบบเป๊ะเป๊ะ
อุ้ยใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นการทำงานแบบใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้โยจะได้ทำงานกับผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับช่องแต่ว่าพี่นุชชี่ถือว่าเป็นผู้กำกับข้างนอกที่เข้ามาทำงานช่องมันก็โยรู้สึกว่ามันก็เป็น energy ใหม่ๆเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่หลุดออกจากกรอบเดิมที่เคยเล่นละครของช่องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรโยรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันตื่นเต้นดีนะมันน่าสน ใจดีนะ
เขาบีบยังไงบ้างเพราะว่าด้วยมุมกล้องมันจะต้องเป็น close up ตลอดเวลา
เออใช่รู้สึกใช่ไหมคะว่ามุมกล้องมันจะ
เออ
close up ตลอด
เรามีความกังวลไหมโย
มีกังวลเรื่องเดียวค่ะ ห้ามเป็นสิว
อ่า
เออเออ
ทุกท่านทุกท่านนักแสดงทุกท่าน ห้ามเป็นสิวค่ะ เพราะว่าพี่นุชี่คืออยากให้สื่ออารมณ์ได้แบบ ชัดๆแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยพูดแซวกันในกองตลอดเวลาว่าอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นสิวนะ
ชัดๆเลยเออ
เขาบอกว่า
เพราะว่าซูมแบบชัดจริงๆ
ซูมชัดไม่เท่าไหร่ห้ามแต่งหน้าหนาแต่งหน้าดูเป็นธรรมชาติสุด
ก็อย่างที่เห็นในกล้องในจออะค่ะ ก็ถ้ามันหนา มันก็จะเห็นความเขรอะความอะไรอย่างเงี้ย ก็นอกจากนักแสดงที่จะเครียดเรื่องบทแล้ว ก็จะเครียดเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
เออมันยากไหมเพราะบทมันค่อนข้างที่ยาวแล้วมันบทมันฉับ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 
เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวรอดูมันก็มี บทบาทใหม่ ๆ ของโย เป็นเขาเรียก character เหรอ บทบาทที่โยไม่เคยเล่นก็จะได้เล่นในเรื่องนี้เดี๋ยวรอ
แต่สิ่งที่ทำให้โยสวยคือโยเดินสับทุกฉาก
ไม่กล้าสับค่ะ พี่มาชาเขาสับไปแล้ว ไม่กล้าสับ
เราก็เลยเน้นขับรถกอล์ฟอย่างเดียว
เดี๋ยวรอดูค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันครับพี่โย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ